มีการ์ตูนการเมืองมีไหมฮะการ์ตูนการเมืองนะครับโดยคุณขวดนะครับ
ครับ
มาเลยครับนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราอ่านที่จอเลยนะครับนี่ฮะ ที่ที่ควรไปกับไม่ไป
อ่า
คืออะไรฮะ
อ่าอันนี้มีเก้าอี้นายกใช่ไหม
แล้วก็
ใช่
อ่าแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็ที่ที่คนไม่อยากไป
สภา ที่ที่คนไม่อยากให้ไป
เออ
เขากลับมาแล้ว
อ๋อรายการ
คุณคุณนะเหมือนเหมือนออก
ไม่เอาดิ
นายกคุยกับ
ทีวี
ต้องเอาเอาน้ำเสียงแล้วก็
ประชาชน
อ๋อ
ให้เหมือนกับนี่ไง
เขากลับมาแล้ว
ดูดูดูช่องช่องแรกมีนั่นด้วย
โอ้โห อ่า
ยายแมงมุม
เออ
อ๋อโอ้โหไม่ได้เข้าขนาดนั้นเลยฮะไม่ได้เข้านานขนาดแมงมุมขึ้นเลย
ก็คง ก็คงจะแซวนายกนะบอกว่าแหมไม่ไปตอบ
อ๋อขำๆกันนะครับอืม
ไม่ไปตอบญัตติของฝ่ายค้านสักทีหนึ่งนะในสภา
ครับอ้าวก็ ตอบแล้วไงสิบแปดกันยาเจอกัน
เอออดใจรอหน่อยแล้วกัน
เอออดใจรอหน่อยรอลุ้นกัน
อ้าวมาเลยครับ
ครับ